อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ ชุ่มฉ่ำ ดีแท้นะครับ <laughs> ตื่นเช้ามาตั้งใจมาวิ่งนะมันยังมืดๆอยู่ วิ่งไปก็ สายฝนโปรยปลายก็ ชุ่มฉ่ำนะครับ เป็นเช้าที่ เย็นสบาย สายฝนโปรยปลายมาก็ คลายร้อนนะครับ <laughs> ถึงหนาวเลยเช้านี้ 18 องศานะครับ แต่ที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะช่วยนะครับขับไล่ ฝุ่น ชะล้างฝุ่น PM 2.5 ไปได้ ไม่น้อยทีเดียวนะครับ เป็นการวิ่งท่ามกลางสายฝน แรกของปีเอานะเอาฤกษ์เอาชัย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลมีคิวเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เกมนี้ จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกพบกับทีม อันดับท้ายตาราง แม่นะ ก่อนเกมนะครับ อาร์เนอร์ ชล็อตได้ให้สัมภาษณ์ หลายอย่างนะครับ ย้อนไปถึงเกมกับเปเชเมื่อ กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ รวมทั้ง พูดถึง 3 เกม สำคัญ หลังจากนี้นะครับ เริ่มจาก คืนนี้เลยนะครับ 4 ทุ่มเวลาประเทศไทย เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตัน คืนวันอังคาร เปิดแอนฟิลด์เช่นเดียวกันนะครับต้อนรับ เปเชอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> Battle of Anfield เลยนะครับลุยส์เอนริเก้ และวันอาทิตย์ 5 ทุ่ม ที่เวมบลีย์นะครับ คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ลิเวอร์พูลพบกับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด keyword สำคัญของอาร์เนอร์ ชล็อตนะครับ เป็นนัดชิงชนะเลิศทุกนัด 3 เกม หลังจากนี้นะครับ การจัดตัวผู้เล่น สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าทุกนัดมีความสำคัญอย่างยิ่ง เดิมพันสูงอย่างยิ่งนะครับเริ่มตั้งแต่ คืนนี้ ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ลงเล่นก่อนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ก่อนเกม ลิเวอร์พูลมีคะแนนนำอาร์เซนอลอยู่13คะแนนนะครับ เตะมากกว่า1นัด คืนนี้ ถ้าลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มได้ ก็จะทำคะแนนฉีกหนีอาร์เซนอลไปเป็น16แต้มนะครับ น่าจะสร้างความ ท้อแท้นะ ใช้คำว่าอย่างนั้นได้ไหม อาร์เซนอลมีคิวลงเล่นกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ เป็นโอกาส สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลจะ คว้า 3 คะแนน สร้างโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองนะครับ ส่วนนัด กลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่ 2 นะครับ เปแอสเช เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ ต้อง ผ่านเปแอสเช เข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายให้ได้ คืนวันอังคารนะครับ ในขณะที่เกมวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ 16 มีนาคม นัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เวมบลีย์ สำคัญอย่างยิ่งนะครับ โทรฟี่รายการนี้เป็นโทรฟี่แรกของฤดูกาลและ ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในฐานะแชมป์เก่าด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้ เพราะฉะนั้น สำคัญอย่างยิ่ง ไม่แปลก หากอาร์เนอร์ ชล็อตจะยกให้ 3 เกมนี้ เหมือนนัดชิงชนะเลิศทุกนัด เริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มคืนนี้นะครับ ที่แอนฟิลด์ คืนวันอังคารตี 3ที่แอนฟิลด์เช่นเดียวกัน และ ปิดท้าย เดือนนี้นะครับ คืนวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมที่เวมบลีย์ มีความหมายอย่างยิ่งนะครับ 3 นัดหลังจากนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า อาร์เนอร์ ชล็อตจะจัดทีมอย่างไร เพราะว่าทุกนัดมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน 4 ทุ่มคืนนี้เด็กหงส์รวมจิตรวมใจไปแอนฟิลด์นะครับ เชียร์ทีมรักของเรา มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ